โอเคนะครับผมครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ช่อง ARM Gemer นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงรีวิวเวลตันกันอีกแล้วนะครับผมที่ห่างหายกันไปประมาณ1อาทิตย์กว่าได้นะครับน้องๆหนูๆ พี่ๆนะครับผม นี่ผมก็จะมารีวิวตอนนี้ก็คือแทมมี่บาราฮัมนะครับผมอ่ะช่วงสาระเลยนะให้ขึ้นด้านขวาไหมสาระอยู่ด้านขวานะครับผม นี่ครับแทมมี่บาราฮัมครับผมก่อนที่เราจะไปรีวิวของแบบ เต็มตัวเลยนะครับผมเราไปดูเรื่องว่าเขาเล่นตำแหน่งไหนได้ไหมครับเขาจะเล่นได้ ปีกซ้ายนะครับผม83นะครับปีกขวาก็83นะครับผม AMF อยู่ที่81นะครับผม แล้วก็ CMF นะครับ76นะก็ดีที่สุดก็ CF อะครับน้องๆหนูๆพี่ๆนะครับผม
Okay.
ไปดูที่ค่าพลังเต็มของพี่แกเขานะครับเต็มอยู่ที่95นะครับผมค่าพลังเต็มนะครับ ถ้าเกิดอัพเลเวลก็3อัพให้ครบ38ก็จะเป็น95เหมือนของผมนะครับ เขามีส่วนสูงอยู่ที่191นะครับผมอายุ22ปีเล่นให้กับทีมเชลซีในพรีเมียร์ลีกนะครับผม ต่อไป เดี๋ยวนะส่วน Pass Player Code นะครับอยู่ที่35นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับเล่นกองหน้าดีสุดครับผมไปปีกซ้ายปีกขวาหรือ MF ก็ค่าพลังก็จะน้อยลงไปนะครับผม ส่วนมาดูที่ skill มากันมาครับผมความสามารถเล่นเกมรุก 95 ครับผม ball control 86 นะครับ dribbling นะครับ 81 นะครับผมส่วน tight possession 85 นะครับผม long pass ส่งสั้นนะครับผม 80 Left pass นะครับ 73 นะครับส่งไกลนะครับผมส่วน finishing นะครับผม 94 นะครับผม heading 90 นะครับผมส่วนยิงลูกฟรีคิกก็ 71 นะครับถือว่าน้อยมากนะเพราะเขาเป็นกองหน้าสายโมงอะไรแบบนี้ครับเพราะมีส่วนสูงที่ดีนะครับผมส่วนยิงโค้งอยู่ที่ก็ 81 ก็ถือว่าต่ำนะครับผมส่วน speed ก็ 90 ก็คือปานกลางพอประมาณนะครับผมทุกคน ส่วนอันต่อไปนะครับผม speed ต้นอยู่ที่ 85 ก็ถือว่าใช้ได้ปานกลางเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีนะอายุ 22 ปีของเขานะครับผม ส่วน King Power นะครับผม 88 ครับผม จัมกระโดดนะครับผม 94 ก็ถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ ถ้าเกิดเขามีอายุที่ประมาณ 24-25 แล้วมีสกอร์อะไรที่ดีกว่านี้อาจจะมี Club Selection ที่มาเปิดให้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับผม ค่าพลังจะสูงกว่านี้นะ ส่วนความแข็งแกร่ง 97 ครับผม ส่วน balance 87 นะครับ stamina 92 นะครับผม ความสามารถเกมรับก็ 65 ก็ถือต่ำครับเพราะเป็นกองหน้าไม่ใช่กองหลังนะครับ น้องๆ หนูๆ ต่อไปมา winning การเข้าปะทะ 64 ครับผมก็ถือว่าน้อยเหมือนกันนะครับผม ถ้า มีความดุดันที่ 80 นะครับผม นักเตะคนนี้มันเข้าปะทะไม่ดีครับผม
Okay.
ส่วน skill ก็ Stamp on ball control นะครับผม ก็มีก็ first time shot อะไรประมาณนี้ครับผม Finishing Space อะไรประมาณนี้นะครับผม Long range diving อะไรประมาณนี้ครับ Chip Shoot Control นะครับผมก็จะมีอยากรู้แล้วก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับผมเราไปดูอับราฮัมในเล่นในแมตช์กันเลยครับผมว่าฝีมือเขาจะเป็นยังไงนะครับผมกับส่วนสูงของเขาที่ 191เซนติเมตรนะครับผมโอเคไปเลย มาเริ่มเขียนเริ่มเล่นเกมกันแล้วครับผมสำหรับเราก็จะมีนักเตะประมาณนี้ครับผมเราใช้เมืองทองนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งใช้แมนซิตี้นะครับ ทีมที่เราเจอก็น่าจะเป็น full แมนซิตี้นะครับผมโอเค เริ่มเกมเอาแทมมี่อับราฮัมตับบอลได้เอาแทมมี่แทมมี่มาทำเห็นโรนโด โรนโด แทงช่องเอาแทมมี่หลุดหลุดซัดเรียบร้อยครับ1-0จากแทมมี่อับราฮัมครับผม เริ่มมา 4 นาทีได้นะครับผม เป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่นะครับ นี่ครับผมเห็นลูกเมื่อกี้นี่ลูกนี้ที่ผมยิงนะครับผม เขาได้ยิงเข้าไป2ประตูให้กับทีมนะครับผม ให้ดูช็อตนี้ดีนะครับผมเวล่า ทะลุช่องมานี่ทัมมี่วิ่งวิ่งแซงกองหลังของแมนซิตี้เบอร์ 30 ไปนะครับผม และนักเตะคนนี้ก็เป็นนักเตะที่ดีครับ มีความสูงที่ดีนะครับผมกระโดดได้ แล้วก็เร็วนะครับผมและมีความแข็งแกร่งความสามารถในเกมรุกดีครับผมถือใช้ได้ จากที่ผมพูดว่า ให้เล่นกองให้เล่นครึ่งหลังไม่ต้องครับ เล่นครึ่งแรกนี่ครับผม นี่ครับผมจัดไป3ประตูแล้วครับผม ครึ่งแรกก็ดีแล้วครับผมสำหรับแทมมี่บาราฮัม นักเตะคนนี้ก็ ครึ่งหลังไม่ต้องรอลงครึ่งหลังแล้วครับผม ครึ่งแรกคุณก็ลงไปเถอะครับอย่างนี้ครับสำหรับแทมมี่บาราฮัมสุ่มกันเยอะๆนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ถือว่าใช้ได้นะ อย่างที่คลิปที่แล้วผมส่งไปอันแรกก็ได้เลยนะครับผม นี่ดูอีกรอบนึง speed ยกบอลเหนือยกบอลเหนือเข้าไปแล้วครับ 4-0 ครับผม เป็นไงครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของแทมมี่เพิ่มกันเลยครับผมว่าเขาจะเป็นฝีมือเป็นไงนะ โอเค go เรียบร้อยโหมงสวยมาก โอ้โห โอ้โห เข้า โอเคนะครับผมใครชอบการรีวิวนักเตะแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ARM Gemer ครับผมส่วนที่ใครชอบแทมมี่ อับราฮัมอย่าไปลืมสุ่ม กันได้นะครับผมเผื่อจะได้เหมือนผมนะแทมมี่ อับราฮัมผมได้ตัวแรกเลยไม่เชื่อไปดูคลิปที่แล้วก็ได้นะครับผมนี่หัวมุมซ้ายเลยครับผม โอเคครับสวัสดีครับ